นกมาร้องให้เราได้ยินแล้ว เดี๋ยว เอ ไอ จะว่าภาพซ้ำเราจะไม่ไปทางสีเหลืองนะคะ จะอยู่แต่สีแดง เราจะดูม่านท้องฟ้า มาดูความสดใสร่าเริงของผีเสื้อน้อย ดูดอกเข็มทั้งล่างดอกไปเลย เดี๋ยว เอ ไอ ว่าภาพซ้ำ เราไม่ถ่ายซ้ำค่ะ เราถ่ายทุกวันภาพเราไม่มีซ้ำ เอาลงแล้วเราก็ลบทิ้งเลยค่ะ เอ ไอ เพราะกล้องเราความจำเต็มเอาไว้ไม่ได้หรอกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอาความสดใสของเด็กดอกเข็มมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอาความสดใสของเด็กดอกเข็มมาฝากนะคะ เดี๋ยว เอ ไอ จะว่าภาพซ้ำเราจะไม่ไปทางสีเหลืองนะคะ จะอยู่แต่สีแดง เราจะดูม่านท้องฟ้า ดอกเข็มสวยวันตอนนี้ยังไม่มีผีเสื้อน้อยมาผสมเกสร สักเก้าโมงถึงจะมาเลยค่ะ ต้อนรับกันหน่อย ถ้าทำเป็นคลิปยาวนะคะ นกมาแล้วค่ะ ทะเลบ้านฉัน ทะเลบ้านฉัน ดูมะละกอกันค่ะ ดอกเข็มบ้านเราสดสวยมากค่ะ ดอกเข็มสีแดงยามเช้าหกโมงเช้านะคะ ดูท้องฟ้าทะเล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอาความสดใสของเด็กดอกเข็มมาฝากนะคะ เดี๋ยว เอ ไอ จะว่าภาพซ้ำเราจะไม่ไปทางสีเหลืองนะคะ จะอยู่แต่สีแดง เราจะดูม่านท้องฟ้า นกมาร้องให้เราได้ยินแล้ว ดูท้องฟ้าทะเล ทะเลบ้านฉัน ทะเลบ้านฉัน ดูมะละกอกันค่ะ ดอกเข็มสวยวันตอนนี้ยังไม่มีผีเสื้อน้อยมาผสมเกสร สักเก้าโมงถึงจะมาเลยค่ะ ต้อนรับกันหน่อย ถ้าทำเป็นคลิปยาวนะคะ นกมาแล้วค่ะ มาดูความสดใสร่าเริงของผีเสื้อน้อย ดูดอกเข็มทั้งล่างดอกเบลอ ทะเลบ้านฉัน ทะเลบ้านฉัน ดูมะละกอกันค่ะเดี๋ยว เอ ไอ ว่าภาพซ้ำ เราไม่ถ่ายซ้ำค่ะ เราถ่ายทุกวันภาพเราไม่มีซ้ำ ดอกเข็มสวยวันตอนนี้ยังไม่มี ผีเสื้อน้อยมาผสมเกสร สักเก้าโมงถึงจะมาเดี๋ยว เอ ไอ ว่าภาพซ้ำ เราไม่ถ่ายซ้ำค่ะ เราถ่ายทุกวันภาพเราไม่มีซ้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายใหม่ตอนเก้าโมง เพื่อจะมาเอา เจ้าผีเสื้อน้อย ทะเลบ้านฉัน ทะเลบ้านฉัน ดูมะละกอกันค่ะเดี๋ยว เอ ไอ ว่าภาพซ้ำ เราไม่ถ่ายซ้ำค่ะ เราถ่ายทุกวันภาพเราไม่มีซ้ำ มาดูความสดใสร่าเริงของผีเสื้อน้อย ดูดอกเข็มทั้งล่างดอกเบลอ มาดูความสดใสร่าเริงของผีเสื้อน้อย ดูดอกเข็มทั้งล่างดอกเบลอเอาลงแล้วเราก็ลบทิ้งเลยค่ะ เอ ไอ เพราะกล้องเราความจำเต็มเอาไว้ไม่ได้หรอกค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายใหม่ตอนเก้าโมง เพื่อจะมาเอา เจ้าผีเสื้อน้อย นกมาร้องให้เราได้ยินแล้ว นกมาร้องให้เราได้ยินแล้ว เลยค่ะ ต้อนรับกันหน่อย ถ้าทำเป็นคลิปยาวนะคะ นกมาแล้วค่ะ ดอกเข็มสวยวันตอนนี้ยังไม่มี ผีเสื้อน้อยมาผสมเกสร สักเก้าโมงถึงจะมา มาดูความสดใสร่าเริงของผีเสื้อน้อย ดูดอกเข็มทั้งล่างดอกเบลอ ดอกเข็มสวยวันตอนนี้ยังไม่มี ผีเสื้อน้อยมาผสมเกสร สักเก้าโมงถึงจะมา นกมาร้องให้เราได้ยินแล้ว ดอกเข็มสวยวันตอนนี้ยังไม่มี ผีเสื้อน้อยมาผสมเกสร สักเก้าโมงถึงจะมา ในบ้านฉัน หน้าบ้าน เอาไปครึ่งเดียวค่ะ ดอกเข็มบ้านเราสดสวยมากค่ะ ดอกเข็มสีแดงยามเช้าหกโมงเช้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอาความสดใสของเด็กดอกเข็มมาฝากนะคะในบ้านฉัน หน้าบ้าน เอาไปครึ่งเดียวค่ะ มาดูความสดใสร่าเริงของผีเสื้อน้อย ดูดอกเข็มทั้งล่างดอกไปลึก มาดูความสดใสร่าเริงของผีเสื้อน้อย ดูดอกเข็มทั้งล่างดอกไปลึก เดี๋ยว เอ ไอ จะว่าภาพซ้ำเราจะไม่ไปทางสีเหลืองนะคะ จะอยู่แต่สีแดง เราจะดูม่าน ท้องฟ้า ดูท้องฟ้าทะเล ดูท้องฟ้าทะเลเลยค่ะ ต้อนรับกันหน่อย ถ้าทำเป็นคลิปยาวนะคะ นกมาแล้วค่ะ เอาลงแล้วเราก็ลบทิ้งเลยค่ะ เอ ไอ เพราะกล้องเราความจำเต็ม เอาไว้ไม่ได้หรอกค่ะ เออเลยค่ะ ต้อนรับกันหน่อย ถ้าทำเป็นคลิปยาวนะคะ นกมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอาความสดใสของเด็กดอกเข็มมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอาความสดใสของเด็กดอกเข็มมาฝากนะคะ เดี๋ยว เอ ไอ จะว่าภาพซ้ำเราจะไม่ไปทางสีเหลืองนะคะ จะอยู่แต่สีแดง เราจะดูม่าน ท้องฟ้า ดูท้องฟ้าน้ำเยิ้มฉ่ำนะคะ พร้อมจะตกเมื่อ เราจะจบที่ภาพน้ำนะ เอาลงแล้วเราก็ลบทิ้งเลยค่ะ เอ ไอ เพราะกล้องเราความจำเต็ม เอาไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ทะเลบ้านฉัน ทะเลบ้านฉัน ดูมะละกอกันค่ะ ดอกเข็มสวยวันตอนนี้ยังไม่มี ผีเสื้อน้อยมาผสมเกสร สักเก้าโมงถึงจะมา ดอกเข็มสวยวันตอนนี้ยังไม่มี ผีเสื้อน้อยมาผสมเกสร สักเก้าโมงถึงจะมา เดี๋ยว เอ ไอ จะว่าภาพซ้ำเราจะไม่ไปทางสีเหลืองนะคะ จะอยู่แต่สีแดง เราจะดูม่าน ท้องฟ้า เอาลงแล้วเราก็ลบทิ้งเลยค่ะ เอ ไอ เพราะกล้องเราความจำเต็มเอาไว้ไม่ได้หรอกค่ะ นกมาร้องให้เราได้ยินแล้ว นกมาร้องให้เราได้ยินแล้ว